เธอถามว่ารักเท่าใดจะตอบให้ฟัง เธอถามว่าห่วงเท่าใดจะตอบให้ฟัง
แม่ ลูกจะไปเล่นน้ำอีกแล้ว ไปเปล่า
ไปสิ
Let's go โมงเช้าออกจากบ้านที่หนองสะพาน จะพาลูกๆไปเล่นน้ำที่หลังวัดหนองกาบลูกเราต้องได้เล่นน้ำ Let's go ไปต่อ วันนี้อากาศร้อนๆนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเล่นน้ำ หลังวัดหนองกลับนะครับ อยู่กับกงไปต่อ 11 โมงเราถึงแล้วนะครับ อยู่กับกงทานน้ำใส ไปต่อ วันนี้เราถึงแล้วนะครับ อยู่กับกงหลังวัดหนองกลับนะครับ ทานน้ำใสเราจะมาเล่นน้ำลูกเราต้องได้เล่นน้ำเย้ ไปต่อ ก่อนจะเล่นน้ำกันอย่างเต็มที่นะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆทุกท่านฟังก่อนนะครับว่าอยู่กับกงที่นี่ค่าบริการแค่ไม้นั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับชุดละ 200 บาท อาหารการกินที่นี่มีไว้คอยบริการอยู่ด้านบนนะครับ มาแต่ตัวกับหัวใจที่นี่มีพร้อมครบทุกอย่างเลย รวมไปถึงเครื่องดื่มเย็นๆ น้ำลำไยก็มีไว้บริการนะครับ เตรียมเงินมาอย่างเดียวได้เลยครับ และขอความร่วมมือไม่นำอาหารและเครื่องดื่มจากภายนอกเข้ามายังบริเวณสถานที่นะครับผม การเดินทางเปิด GPS เข้ามาได้เลยว่าอยู่กับกงแนะนำนะครับถ้าวันนักขัตฤกษ์หรือศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมแนะนำให้มาในช่วงเช้า หากมาหลังเที่ยง รับประกันได้เลยว่าไม่มีที่ให้ท่านได้นั่งแน่นอนครับถ้าวันธรรมดามาสัก9 โมงเช้าก็ดีนะครับ ไปเล่นน้ำกันต่อเลยครับ
ที่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแค่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยอมให้เธอเป็นคนยึดครอ ง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดยายี หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแต่สตรีมือสอง สงเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
พอเล่นน้ำเหนื่อย อาหารที่เราสั่งไว้ ก็มาบริการแล้ว ไปต่อ คลิปนี้นะครับ เราอยู่กันที่อยู่กับกงนะครับ หลังวัดหนองกรับ คลิปนี้ถือว่าสำเร็จนะครับ ลูกเราได้เล่นน้ำแล้ว ไปต่อ รถ <laughs> บ่ายโมงตรง เล่นน้ำเสร็จแล้ว เดินทางกลับบ้าน ไปต่อ บ่ายโมงครึ่งถึงแล้วบ้านเราที่หนองสะพาน วันนี้เดินทางไปกลับ 50 กิโล พาลูกๆไปเล่นน้ำหลังวัดหนองกรับภารกิจของเราวันนี้สำเร็จนะครับ จากที่เราไปมา 3 ครั้งไม่ได้เล่น ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดหัวใจถึงรายการโปรดและกดแชร์ให้ด้วยก็ยินดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไปต่อ